โดยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนเลิศสุบงสู่บอนเด้อเนาะ หรือจะเป็นพ่อแม่พี่น้องทางลาวหรือทางไทยต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อมาพบมาเจอกันคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็ ช่วงค่ำยามแลงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาสบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮาช่วงห้าโมงแลงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาในเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยโดย มื้อนี้ก็มัน ค่อยคำยามแลงก็สิได้มาเกลือไก่เกลือกาก็เนาะพ่อแม่พี่น้องมาถ่ายทำอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาทุกคนเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะโดยพ่อแม่พี่น้องเลยมื้อนี้ก็ได้มาเกลือไก่เนาะค่อยคำยามแลงพ่อแม่พี่น้องเลย ก็สิประมาณนี้เนาะเพราะว่า ฮอดยามเพิ่นกินแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยก็สิฮอดยามกินแล้วก็เฮาบ่เกลือก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเลยสิประมาณนี้เนาะ บ่ได้ถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาติดตามรับชมกันนานได้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย ถ่ายก็แต่แต่เพิ่นรุ่นนี้ยังน้อยเนาะยังเบาะใหม่พ่อแม่พี่น้องเลย มันนี่ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาหากเริ่มถ่ายตอนนี้แหละเนาะ นี่ก็ใหญ่เติบแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย นี่แม่ใหญ่จันดาบ้านนากะ จักสิถ่ายทำอัปเดตอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะบ่ได้ไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเลย อันนี้เพิ่นกินอิ่มแน่แต่กระจากกระจายเนาะแต่แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็บ่ได้เอาข้าวเปลือกเกลือบ่ได้เอาข้าวสารเกลือพ่อแม่พี่น้องเลย มีแต่เอาห้ำเนาะเดี๋ยวนี้บ่ไหวพ่อแม่พี่น้องเลย นี่ก็ขายออกไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสองข้างแล้วเนาะสองรอบแล้วแหละ อันนี้ก็คือ เริ่มรุ่นนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย หรือว่าใครอยากได้เนาะ อยากได้ไปขายต่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าอยากได้ไปเลี้ยงเนาะ มาซื้อขาย ราคาเท่าใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยสามารถต่อราคากันได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ทางใกล้ทางไกลอยู่ทางใดก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเลย ติดตามมาได้เด้อทางคลิปแม่ใหญ่จันดาบ้านนาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใกล้กับบ่หลายหรอกพ่อแม่พี่น้องก็สิประมาณนี้แหละเนาะขายไปหลายรอบหลายเทื่อเลยเนาะ โดย นี่ก็เกลือห้ำ แต่กระจ้ากระจายพ่อแม่พี่น้องเลยคันว่าค่ำชีหาโมงแล้วบ่เกลือก็บ่ได้เนาะ มันบ่อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ไหวแล้ว ขึ้นเที่ยงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่นว่าบ่ไหวหยังดอกเนาะมันขึ้นเที่ยง อ้ากินแล้วก็สิตอดกัน ไปสิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เอียกบ่เอียกอยู่ แตกกระจ้ากระจายไปเบิดแล้วเนาะ เพิ่นกินแป๊บเดียว อันที่อันว่าคู่นี่พ่อแม่พี่น้องเลย คู่ปูนนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง คู่ปูนนะแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก่อยแต่ละแต่ละเทื่อนะพ่อแม่พี่น้องเลย คู่ปูนนี่แหละบ่พอกันพ่อแม่พี่น้องเลย เข้าก็บ่เช้าถ้วยบ่แรงถ้วยเนาะบ่ไหวได้พ่อแม่พี่น้องเลย พี่น้อยก็สิเบิดป้าปากเจ้าของ เบิ่ง กินห้ำบ่นี่ เบิ่ง หมาก็กินห้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง อืมนี่ มาก็ห้าโตพ่อแม่พี่น้องเบิดข้าวมื้อละ ติ๊บมักใหญ่หนึง มาเช้ามาแรงเนาะมาก็ได้ โอ้แต่กระจ้ากระจายไปได้ไกลกับซ้ำนี่ก็ราคาเท่าไหร่เด้เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ตัวยืนนี่เนาะ เพิ่นให้เท่าไหร่เด้พ่อค้าเพิ่นเนาะแต่ว่าแม่ใหญ่จันดามันน่าขายตัวสามสิบห้าได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย รู้จักไผวะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องใครอยากซื้อเนาะไปเลี้ยงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาถามซื้อได้เด้อน้ำหน้าแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเนาะไก่ อันนี้แม่โคตรมันขายบ่แพงพ่อแม่พี่น้องตัวละสองแสน
ขายบ่แพงเด้
อืม
อ
ขายบ่แพงตัวละสองแสนกีบพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้มันยังกะแพงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีกะห่อห้าพันแล้วเนาะตะกี้มีห่อหนึ่งสองพันสามพันต่อมาสี่พัน สองพันห้าต่อมาเดี๋ยวนี้ห้าพันกีบพ่อแม่พี่น้องฉะนั้นก็หกเจ็ดพันแล้วเนาะ เงินแสนกีบได้เป็นนัวห่อเดียวก็แพบถุงหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเบิดเท่านั้น ขนาดซื้อห่อแพงแล้วก็บ่แม่นบ่ได้ซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้เป็นนัวห่อเดียวเนาะ เดี๋ยวนี้นะมันยังกระเพงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาก็ยากมากกระเพงเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่คือเก่าคือเดิมเนาะเดี๋ยวนี้ โอ้เจ้า เชื่อ ผู้เกลือแล้วก็ยังไปชับไปไตอยู่ผู้ ส่งตูเพิ่นเบิ่ง โอ้แตกไปเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ ไก่ผู้มีอยู่สองโตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่แม่โค่นเพิ่นอย่างหลายเนาะ มากินตอนนั่นจุ่มกันก็สิหลายอยู่ ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ก็โยหกเจ็ดแปดสิบพุ่มจักพ่อแม่พี่น้องเลย คือสิกลัวเด้เนาะ แม่บ่ได้นับนับแต่ลูกมัน เริ่มเบาะใหม่น้ำก็มีไข่น้ำก็มีพ่อแม่พี่น้องเลยอยู่ห้างพุ่นเนาะ นั่นคือข้อไก่พ่อแม่พี่น้องเลยอันนี้ก็คือ บางเมียนทานเพิ่นเนาะ อืมที่ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง นี่แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิไปถ่ายทำอัปเดตอย่างเด้เนาะให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งเฮาชมเนาะ ไปเบิ่งอันน้ำหนองสะก่อนพ่อแม่พี่น้องพาพา เอฟ ซี เฮาไปติดตามชมกันลำมันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งลำมันก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าเต้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคิดว่ามันสิคืนอยู่บ่นี่เนาะ เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยลำมันนะ ของพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็แบบนี้อยู่บ่เนาะ เอฟ ซี ทุกท่าน เบิ่งแน่ มาเบิ่งมาเข้ามาเบิ่งมาชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าเตอลำมันตายคักตายแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งซื้อเอาทั้งคอน้ำมูเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้ยเบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตายคักตายแน่เนาะ แต่ลำมันนี่ก็อันตายอันบ่ตายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลงตายลงเครื่องลำก็ยังมีอยู่แล้วเนาะ อ๋อสิได้เอาใช้เด้ไปปลูกต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ของหมูก็ตายแบบนี้อยู่บ่เนาะคือกันอยู่บ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ๋อมึงแน่ยังบักละลายพ่อแม่พี่น้องตายเบิดในจุ่มนี่กะ จุ่มนี่ก็ลำน้อยเนาะ เอามาแต่น้ำหมูเนาะหมูเอาให้ตัวนี้ก็บ่ได้ซื้อเลขหรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ละจุ่มเนาะซื้อแต่จุ่มพุ่นพ่อแม่พี่น้องทางหัว ที่เรียนแม่นผู้นี้ก็ขอน้ำลานเนาะเพิ่นให้หลังรถหนึ่ง อย่าคมมันดอกอย่าคมมันมันสิหักได้หันจะไปทางนั้น สิทับได้หัน มันอ่อนน่ะรักมันอ่อนหันจะไปโยมออกมานี่มียังยังนั่น โอ้ยไปเก็บบางอื่นพุ่น เดี๋ยวมันทับได้เลยมึงเด้อ เก็บมันยังอยู่หันไปเก็บบางอื่นพุ่นเลย อ่าบัดนี้ก็พาผลทนในท่าเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องมืดมัวครัวขี้เถ้ามาแล้ววัน บรรยากาศกะมื้อนี้ก็ดีอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แดดปานใดเนาะ กะมื้อเช้านี้ก็ประมาณฝนตกตีห้าไปหา หกโมงเจ็ดโมงพ่อแม่พี่น้องคือว่าเช้าเรียบร้อยเนาะฝนเฮาก็ดี ก็เริ่ม ฝนเฮาสิมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาดนี้ เริ่มสิว่าบ่แดดแล้วแหละเนาะฝนตกพระฝนทนท่าเฮากะ มือสิตกลงมาแล้วเนาะเดือนหาผ้าหกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนับหมอจ้อจั่นเข้ามา สิได้เห็นให้เห็นหน้าคือเก่าคือเดิมอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเริ่มปลูกเผือกปลูกมันแล้วกะ สิได้ ไถให้ไถนาเนาะพ่อแม่พี่น้องไถหุดไถห้อยผู้ลงคนกะ ผู้เพิ่น มีน้ำบุงน้าท่ามเพิ่นก็สิได้ว่านได้นำได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวหมูลานเฮาตะกี้เนาะพ่อแม่แต่พุทธปู่เฮาตะกี้เพิ่นก็สิได้ว่านไว้ ว่านก็ปะเลยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแบบว่านาเหือนาหังเพิ่นเนาะนาปุงนาท่ามเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง แต่เพิ่นดำบ่ไล่เนาะเวลาฝนตกลงมากะ มันสิมีน้ำลายพ่อแม่พี่น้องน้ำออกแกงเพิ่นดำบ่ได้เนาะ อาสิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องลำมันเฮาก็ดี โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน่ะ แน่ ตายหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องจับมากระเบาซะ เป็นจังได ฮะ เออฝนก็ยามันดอกเลยเสียงเฮากำลังบางใหญ่นึง พากันนอนเนาะ อ่าสิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคุยคำยามแรงกะ สิได้ถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเขาติดตามรับชมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยจะดาบ้านนาก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องไม่ได้ถ่ายทำอัปเดตหลายมื้อหลายวันเลยเนาะ หรือว่าผู้ใหญ่อัน เอฟ ซี เฮาทุกท่านเข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮามาตลอดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย สิประมาณนี้เนาะมื้อนี้ก็ว่า ได้มาฉวยโอกาสพ่อแม่พี่น้องมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งเฮาชมเนาะ ยามมันแล้ว ตายเบิดตายคักตายแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย นี่ก็สิพา เอฟ ซี เฮามาติดตามรับชมเบิ่งสวนบักพริกอีกพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่หลายๆตอนอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิได้ล่ำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเฮาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะบ่ได้เอาคลิปลงหลายมื้อหลายวันแล้วพ่อแม่พี่น้อง ผู้เขามาเบิ่งมาชมก็ได้ นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยฝนตกใส่เพิ่นมาเช้านี่กำลังสิพื้นมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่ว่าโพนแข็งๆตะกี้เนาะมีหยังจันดาบ้านนาเคยขุดผ่านมาเคยปลูกผ่านมาตะกี้ก็งามเนาะพ่อแม่พี่น้องถ่ายทำอัปเดตให้ เอฟ ซี เฮาติดตามรับชมกันอยู่เนาะตะกี้ก็ดีข้างก่อนเนาะ วันนี้ก็ตายเบิดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหากระพื้นมาเนาะฝนตกใส่เพิ่นมาเช้านี่แหละ แดดก็แดดอหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แดดตั้งแต่ หลายมื้อหลายวันมาแล้วแหละเนาะเดือนหาเฮาจนสิเบิดพ่อแม่พี่น้องโดย แดดก่อนสงกรานต์เนาะ อ่ะก็พอซ้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเริ่มภาพผลทนทาเฮามืดมาอีกแล้วเนาะ จักสิลมสิผลมาพร้อมกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพืชผ้ามืดผลทนทามาอีกแล้ว อ่าวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลาพ่อแม่พี่น้องเฮาก่อนเด้อเนาะสำหรับคลิปหน้าจะไปพบกันใหม่ ถ้าติดตามรับชมคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องสิเป็นจังใดเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮามาตลอดเนาะ และขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะผู้เข้ามาติดตามรับชมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขออยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจตลอดปีตลอดไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้เข้ามาติดตามและรับชมพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขออยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงต่อไปเมื่อหน้าเนาะ วันนี้ก็สำหรับคลิปนี้เนาะแม่ใหญ่จันดาบ้านนาว่าผิดพลาดอาการใดก็ติเตือนมาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย อันนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องเขาแล้วเนาะ ว่าบ่ม่วนบ่นวนหูขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย อ่ะวันนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี